นี่
ครับผมนายพินิจศรีไหม วัดพระยาวัจกรประจำอยู่วัดเทพเกษมพาพี่น้องไปนำเที่ยวนำเมืองฟังประวัติของการสร้างวัดเทพเกษม มีทางเข้าวัดเทพเกษม
ครับ
นี่ประตูโขงก็สร้างประมาณพ.ศ. 2524หลายปี สร้างมา ประวัติของการสร้างก็ตอนนั้นวัดเทพเกษมเป็นวัดกลางไม่มีพระอยู่ ปริมณฑ์หลวงปู่มาจากวัด หมู่16เป็นว่าต้องสร้างซุ้มประตูมึงให้ผมเป็นผู้ซอยจังสิมาอยู่เป็นวัดก่อนวัดจังสิมาอยู่นำวัดสมมาก็เลยก่อสร้างให้เพิ่น เพิ่นกันประมาณ20,000 กว่าบาทสมัยนั้นก็มันก็คอยเนาะถึงสร้างได้ ติดตามผมมาจะพาไปเลาะทางด้านในของวัดเทพเกษมให้เบิ่งประวัติของการก่อสร้างของหลวงปู่นิน เพิ่นว่าหลวงปู่นินพระนังกะโล ผู้มันจะมาอยู่วัดเทพเกษมของเฮานิมนต์เพิ่นมา นี่คือหอระฆังสมัยหลวงปู่นี่มันจำพรรษานำในสร้างปีเดียวกันพ.ศ. 24หลวงปู่นินฐานังกะโลเป็นผ้าเสร็จผ้าสร้างในสร้างหอระฆังหอกองต่อกันไปนี่มีสองหลังต่อกัน คือฝีมือของเพิ่น ไอ้ส่วนพี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะทั้งบ้านแขมบ้านเทพเกษมนี่ มาคนดินคนทรายมาจากโดมมาเฮ็ดเทโครงสร้างไว้ให้สร้างจ้างสร้างว่าใส่ลิงสลายให้แต่เก่าแก่ยังไม่ได้บูรณะอยู่ตั้งแต่สร้างมาก็หลายปีแล้วแต่พ.ศ. 24นั่นพอสมควรก็ติดตามผมมาหาหอกองขนาด
อืม
นี่คือหอกองในทางปีเดียวกันพ.ศ. 24สมัยปูนี่มันจำพรรษานำจากทั้งหอกองทั้งหอระฆังสองหลังต่อกันนี่ครับไปสามยามของเพิ่นมาอยู่นำ2-3 พรรษาเพิ่นก็ จากไป
อันนี้หอกองนะ
นี่หอกอง
เมื่อกี้หอระฆัง กองนี่หนังหยังลุง
หนังงัว กองสร้างมาจากบ้านไชมูลหัดไชมูล
ครับไส้มูล
ใส่มูลนะครับ เปลี่ยนของเขาว่ามันดังบุรีสมัยผู้หมามันนำตั้งแต่เปลี่ยนของมัน
อืม
ก็สมัย หลวงปู่ที่ฐานังกโลพศ24ได้หอระฆังได้หอกองได้ประตูโค้งนี่สามอย่าง ก็บูรณะศีสลานำทางด้านใน
หอกอง
ต้นไม้ที่ปลูกก็คือต้น ขนาดหนา คนปลูกไว้ก็มีต้นโพธิ์มีต้นไม้หลายอย่างคนปลูกไว้
อืม
ต้นไม้ดอกสีเหลืองมาจักสีของต้นหยังดอกหยัง
ครับผม
มาดูนี่ใหม่ๆกำลังโดนหลายในวัด พระภิกษุก็ยังบ่หลายมีที่หาลูกรักษาความสะอาดบ่ทัน
ได้หอกองเนาะพ่อหอกองกับหอระฆัง
หอกอง หอกอง หอระฆังต่อกันนั่น
อันช่วงปูนิ่นบ่
ช่วงปูนินพศ 24
อืม หอระฆังหอกอง
ทางเขาสู่ว่าอุโบสถของวัดเทพเกษม นี่สมัย อาจารย์วิธีมันมาจากบรรตลาดหลังจากปูนิ่นไปแล้วเพิ่นก็มรณภาพไปแล้วคนนี้มุ่นอาจารย์วิธีมาสร้าง แต่ว่าสร้างกับเพิ่นสำเร็จเพราะว่าเพิ่นก็ได้ ศึกขาลาจากไป ประมาณอยู่ 3-4 ปีบ่ได้สร้างต่อช่วงนั้นผมก็เลยเล่าจากหมู่ซอยมาแยกหมู่บ้านได้พศ40นี่ มาเป็นลงสมาชิกอบตเพิ่น ก็ได้มาหางประมาณมาก่อสร้างนำเล็กๆน้อยๆ100,000 200,000 บาทก็เพิ่มที่บ้านพี่น้องเบิดประมาณ4 ล้านบาทพระอุโบสถหลังนี้ ก็สมัย อาจารย์ที่บ้านแล้วพระท่านมุงหลังคาเขาก็วางโครงสร้างไว้ เพิ่นก็ ศึกษาลาจากก็เป็นนิมนต์หลวงปู่หมานมาอยู่นำมาจากวัดแสงมาอยู่นำก็เลยสร้างมาประมาณ7 ปี 8 ปีถึง10 ปียังก็แล้ว แต่ว่าหลวงปู่หมานก็บ่ได้ฉลองน้ำพร้อมหลวงปู่หมานก็ได้ออกจากวัดนี่ไปอยู่ทั้งบนต้องที่เห็น นี่ต่อเรื่องกับพระครูสมัยคู่มือนี่ พอดีหลังจากนั้นแล้วก็ได้หลวงพ่อพระครูมาจากวัด เบตะวัน มายืนวัดเทพเฮา วัดก็คือว่า ช่วงนั้นผู้หมาในบริสลองพระอุโบสถนี่สร้างแล้ว เพราะนั้นฉลอง พอดีไปได้พระอาจารย์ร่องมาจากวัดเบตะวัน ได้ทั้งตำแหน่งเจ้าอาวาสได้ทั้งตำแหน่งพระครูโศกเหลือเกินว่ายังบ่ยอมเอาพระข้างนอกได้ไปเอาขอนิมนต์ จากเจ้าคณะอำเภอเพิ่นกระแบงมาให้ พอดีก็มาหาเจ้าอาวาสเพิ่นมาหาพระครูให้เพิ่นอยู่นี่ก็มีไอ้สองอย่างพอดีสองโบสถ์แล้วพอดี ต่อจากนี้ไป ที่ตามเลาะเบิ่งหางโบสถ์สักหน่อยนี่ก็ไปลงศาลาหลังใหม่ วัดเทพเกษมมันยาวนานในคืนนี้มันเรื่องลึกลับหลายอย่างแต่เจ้าอาวาสสองสามเจ้าอาวาสจึงเป็นโบสถ์ได้ โบสถ์หลังนี้ แล้วทางด้านขวามือผมมีหลัก ช่วงนี้พาเดินรอบพระอุโบสถไป รอบไปเบิ่ง พระอุโบสถนี่ลิงไล่มาจากไหนผม ได้มาจากเมืองลาวนี่ เดี๋ยวมาจากเมืองลาวไปกับหลวงพ่อไปเห็นโบสถ์เป็นก็พายมาแต่ก็พาสร้างไปเบิ่งให้ดัดเล็ก
อ๋อนี่เลยมาจากฝั่งลาวบ่เนี่ย
มันเป็นลูก มาจากทางลาว
อ๋อสปปลาว
พระโปรลาวนี่มาลาวพายมาจากโบสถ์เป็นหุ่น
อืม
ได้ใส่เป็นสองอย่างหนึ่งพระอุโบสถมีแทนทั้งใน ประชุมได้แตะกอนใส่นี่เป็นทั้งออกเป็นญาติโยมได้ในวางนี้
ครับ
ศาลาเฮาแตะกอนก็ห่างหลังเก่าเลยบ่ทันได้สร้างต่อ
อันโบนี่ใส่กิจกรรมยังไงครับย่ำมีงานเนี่ย
นั่นงานนี่ก็เป็นงาน บำเพ็ญบุญกุศลแบบว่ามาจำศีลจำหยังนี่นะ
อืม
บำเพ็ญบุญเอาทอดเป็นงานที่สำคัญต้นของพระไปบวชไปหยังไปศาสนานี่
อืม
แต่ก่อนก็ใส่น้ำกันในศาลาเป็นศาลามันมีหลังอื่นก็เลยใส่ในนี้มันกว้างอยู่ทั้งต้นทั้งกว้างนั่นนี่
ครับ
ที่เป็นแทนบวชที่เป็นแทนพอออกไปตนญาติโยมอยู่ได้ อันนี้ก็พื้นนี่ก็ได้งบประมาณจาก สำนักงาน ของหลวงพระมหาเงิน200,000 กว่าบาทนี่
ครับ
200,000 300,000 บาทถ้าปูเปลี่ยนปีกาย
อืม
พอไงก็จะเอาล้านกวงก็ใช้ว่าเสด็จแห่กระทิ้นกระถอกนะแห่หนักแห่หยังก่อนนะด้านนอกนี่
อ๋อ ก็คือกิจกรรมสิ
ยึดจำแนวนี้
ใส่โบสถ์พระ
ใส่โบสถ์นี่
อุโบสถ
ถ้ามาเวียนเทียนเวียนหยังเนี่ย
เป็น
ออกต้นนั้นก็จะเต็มนี่
อ๋อ
เต็ม
เวลา
เวียนเทียน
มีงานเวียนเทียน
มาดูนี่
อันนี้ ตะข่ายยังไงพ่อเนี่ย ตะข่ายยังไง
ก็คายมันกันนกไปมันเข้าไปในหัน
อ๋อ
กันนก
กันนง
มันเข้าไป นกมันก็หลายวางนี่
อืม
ใหม่ๆก็กำลังโลนกวดบ่ท่านพระกันหน่อย
แล้วก็หน่อยเออ สังกะรีก็มีผู้เดียว
มันก็รีผู้เดียวยังหลังอยู่
อย่ารบกวน
มันก็รีเท่าใส่ยากยาก
กวนบ่ไหวผู้เดียว เออ
สร้างอยู่ถึง10 ปียังเขาแล้วพระโบสถ์
โอ
นานพ้อสมควรพอใส่เจ้าอาวาสไป2-3 รูป
โอ้
งงค่อยๆมันก็ไม่ถึงที่จากวัด
ครับ
มันก็ลาพลิกแน่ลาไปวัดไม้อื่นแน่
ครับ
นี่นะ ก็เลยอดออมเอา สำหรับไม้ก็เอาไม้เปลี่ยนเพิ่นนี่นะนี่เนี่ยไม้มันเปลี่ยนเพิ่นก็โต บัดป่าสวยงามนี่เพิ่นหาไม้มาเฮ็ดเขาฝาอุโบสถให้
อืม มีสสชาตรี
สสตีเพิ่นบริจาคมา
ปิยกิจไพบูลย์ อ๋อ ครับเออ
คือกันผู้เดียวผู้เดียวกัน
อ๋อคุณนายสุชาดาเอานำกัน
ต้องกัน
ครับ บริจาค20,000 บาท
เพื่อเมืองกันนี่เจ้าใหม่ครับ
ประตู ประตูใหม่ปะ
คุณสูงใหม่ แต่ว่า
อ๋อ
บานนี่เป็นบานไม่ แค่นบานน้อยจะเป็นบานไม่ดู
อืม
เขาบริจาคเป็น
ครับ
สมัยนั้นมีปัญญาจะเอาขอนแก่นมาเฮ็ดก็เลยเปลี่ยนเพิ่นหามาให้นะอาศัยเพิ่นพลังเพิ่น เป็นมีศรัทธาหลายกว่าเฮาแรงหน่อยก็ต้องอาศัยผู้เพิ่น
ครับ
มีความสามารถนั่นซะ
ครับผม
เพราะงั้นก็มีเจ้าอาวาสที่ว่ายืนยันผู้ที่แข็งแรงสร้างได้ต้องเอาโต
แต่ว่า แต่ว่าใส่จอว่าสามองค์เลยมั้งครับ
สามวง
โอ้
มันน้อย
โอ้ว่าไม่หน่อยๆเนาะ คือว่าใส่เวลายาวนานเป็น 10 ปีเนาะ
ช่วงนั้นยาวนาน 10 ปี 10 ปีนั่น4 ล้านจะเสียมาสั่งพี่น้องเลยหาที่พาหาน้ำพี่น้ำนองละ
ครับ ครับ
พลังงานมากมายมาซอย
ก็ถือว่า
ด้านในก็ที่มีซื้อของประเทศ เดนมาร์กหรือหยังเพิ่นมาซอยเพิ่นมาเห็นว่าเพิ่นจะเช็ดยางว่าสันติเทแทนพระเพิ่นก็ได้ให้มาหา60,000ทั้งด้านใน
ครับ โอ้
หลวงพ่อบ่อยู่ไปเขาไปบ่ได้ตัวมันเปิดบ่ได้เปิด
ครับ ครับผมบ่ว่าหยังครับเบื้องรอบนอกก็โอเคครับสวยงาม
ครับไปถ่ายตลาดมั้งครับ ร่างไปร่างไป
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราก็ไปสลาต่อ
จักหน่อยก็ลงไปศาลากร
ครับ
ต่อเพราะว่ามันสมัยเก่าเด้เป็นสมัยใหม่ต้องพอมานี่ผู้เพิ่นมาเป็นเจ้าอาวาสผู้มือนี่คือ
อืม
เพิ่นมารับตำแหน่งนี่แล้วเพิ่นมาลื้อศาลาหลังเก่าลงไปติดตามผมไปเบิ่งประวัติของศาลาหลังเก่า
ครับผม
เจ้าอาวาสก็คือช่วงนี้คือหนึ่งอาจารย์วิธีสองกับ ปูหมานนี่มันอยู่นี่มาเฮ็ดเม็ดช่วยกันอยู่นี่ตั้งแต่ผ่านไป ต่อจากนี้ไปจะพาเขาสู่ เล่าประวัติเรื่องของศาลาหลังใหม่ให้ฟัง แต่เป็นศาลาเก่านี่มันเป็นศาลาใหม่ หลังจากพระอุโบสถ นั่นฉลองมาแล้ว ต้องพอพระกู้โกวิทธนากรในจากเจ้าคณะอำเภอเพิ่นให้มาอยู่ประจำพรรษานี่ มาอยู่นำ สมัยเจ้าอาวาสเพิ่นแล้วที่ทรัพย์แล้ว บาดนี้ศาลานี่เป็นศาลาหลังเก่าศาลาใหม่มันเก่าแห้งพวกกินหลาย ต้องพอก็ได้ว่า พญายเอ้ยว่าสันสร้างศาลาหลังใหม่ถอกเพิ่นว่า พญายก็จับมือกับเพิ่นบอกว่าเอ้าตกลง ถ้าศาลาหลังนี้บ่แล้วฮือแล้วมันถ้ามันบ่แล้วบ่ต้องตายว่าสันว่ากันจังซี่นะฮะ เอาหลักฐานเป็นกันเพราะหลังเก่ามันจะมีมันพญายเขียนภาพเก่านะภาพเป็นผนังไว้
ครับ
ก็ทับสิเบิดตาสิดายยังวะ
อืม
เบิดเงินหลายบาทหนึ่ง
ที่มีอันรูปเป็นพระเวสสันดรบ่
นี่รูป เก่ารูปเขาเป็นรูปวิวหลังพระวันซะ
รูปวิวอัน อืมครับ
แต่ก่อนพญายเคยสร้างพระพุทธรูปองค์หนึ่งไว้นี่วัดบ่มีอะไรก็เลยสร้างไว้พระองค์หนึ่งบนองค์ใหญ่นี่
ครับ
บาทหลวงพ่อวัดก็เลยสร้างเขาจะเอาเฮ็ดหยังว่าท่านจะเอาศาลาใหม่ว่าท่านก็เลยไปหาใหม่ขอแพรใหม่นั้นเพิ่นมานี่ สมัยพระครูโกวิทพัฒนากรนี่แหละเพิ่นมาอยู่นำ พระครูโกวิทพัฒนากรเจ้าคณะรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเมืองเดชเขต2นะก็เป็นเจ้าวัดประเทศนี่นะตั้งเจ้าวัดให้เพิ่น ขอพระครูให้เพิ่นมาอยู่นี่ในสองตำแหน่ง หลังจากนั้นมาลื้อศาลานี่แล้ว
อืม
มันก็ไปขอแพรใหม่นั้นพี่น้อง
ครับ
ตำบลทาบัวศรีตำบล ตบหู
ครับ
ไม่แดงไม่ ไม่แดงไม่จิกไม่พนัน
อืมเดี๋ยวพ่อ
ไม่เก่งไม่ร่างนี่ล่ะ
พาเขาไปเบิ่งต้นไม้นะ
มันจะไม่
อันนี้ต้นไม้จริงหรือเปล่าครับ
ต้นไม้จริงเลยมันมีปลอมหนึ่งต้นแดง
<laughs> ต้นเดียว
นี่ไม่แดง
โอ้นี่ไม้แดง
นี่ไม่แดง
เพิ่นได้มาได้ไสเนี่ย
หน้าพญาค่ำนี่
หน้าพญาค่ำ
พญาค่ำต้องสิงนี่ล่ะ
อืม
หน้าแม่สามพญาค่ำต้องสิงห้องน่ะอยู่หน้า
ครับอันนี้ไม้แดงกับไม้แท้ๆนะครับพี่น้องครับ
ไม่แท้
ครับ
ไม่แท้นี่ไม่จิกมันภาษาไทยก็ไม่เต็งนี่นะไม่จิกมันเท่านี่
ไม้จิกไม้เต็ง
โคกบนทานบนทับศรี
อ๋อได้พระยาบันทา
ทับศรี ต้นไม้ต้นนี้โอ้ยเอามายากตัว นี่เจ้าของคนไปไหนมาตรวจวิ่งขาดสองเทือนนี่เจ้าขึ้นรถได้
อืม บ่
ไม่ได้เลยปักดอกไม้ดอกตอกว่าปักสุปักเจนบอกคนพุ่น
อืม
มันมีบางมันว่างๆนี่ก็มีต้นโพโอบอยู่ เพิ่นไปเอาขึ้นเขาว่า ลูกเต่าลูกหลานเขาไปเอาเขาว่าโอ้ยพญายใหม่บ่ขึ้นได้รวดขาดว่าซั่นข้านหักว่าซั่น
อืม อืม
จะเลยไปบอกคนจะเอาขึ้นได้มีเจ้าของต้น
อ๋อมีอยู่ของ
ประวัติเป็นมั่งซั่น
เพิ่นก็ห่วงเพิ่นเนาะ
ของเพิ่นนั่นก็ไม่จิกคือกันนี่นั่นซ้ายด้านขวา
ไม่จิก
เสาทั้งหมดก็ หลายต้นในวันนี้หน่อยพี่น้อง
โอ้ไปได้มาได้ไสเนี่ย ผมว่าเป็นต้นไม้ปลอมเลย
โอ้ย
อ๋ออันนี้ของแท้เบิด
ไม่ถึง20 กว่าต้นนี่วันนี้หน่อย ไม่คิดไม่ได้ มีแต่ของหน้าพญาจันวันเนี่ย หน้าพญาก็มีต้นหนึ่งกุละต้นกุละต้นกุละต้น
อ๋อให้มาปุระต้น
ไม่ถึง เดี๋ยวอยู่ไฮอยู่หน้าเดี๋ยวอยู่ไฮอยู่หน้า ต้นน้องหกนวลมันตุ้มหู ลูกร้านมาซอยมาสมมติรถไถรถโจกมาดึงซอยทางไหนมา
อืมคือมาจากหลายบ้านเลยครับ
มาจากหลายบ้านหลายบอน
หลายบ้านหลายหน้า
มันจะบ้านเดียว
ทาพอสีตบหู
ตบหูก็มี
อ๋อ
มาใกล้ๆผมอยากตามเขามาใกล้ๆ พระพุทธรูปในพระโคตมะห้องพระสาร สมัยหลวงพ่อพระกู้นี่แหละเป็นสารขึ้นมา สถานนี้มันตนากาไปพี่น้องทั้งมาท่องเที่ยวทั้งมาเบิ่งทั้งมาเบิ่งเด้อวัดเทพเกษมนี่ล่ะ เพิ่นได้ก็เปิดช่องซีของเพิ่นล่ะ
แบ็กกี้ข้องซีครับ
ช่องซีเบิ่งเอาเด้อพี่น้องก็วัดบ้านเฮา ลูกหลานบ้านเฮาก็เบิ่งเอาเพื่อพี่น้องตั้งใจตั้งใจแต่เห็นผ่านก็จะมาท่องเที่ยวมากราบหลวงพ่อโคตมะขึ้นมาเลย นะครับสร้างประมาณพ.ศ. 60เนาะ60เนาะ
บัวหาซี
เอาสิเนาะ
จากวันหาซี
โอเค
พระพุทธรูปองค์แรกองค์ทั้งขวาง ผู้ตรงใหญ่นี่พระพุทธมารสร้างมาพ.ศ. 54องค์น้อยสร้างแต่พ.ศ. 11 ไปตามไปวงไล่เสื้อเป็นเกิดทั้งกันมาจังสิชัดเจน
ครับผม
มาทางนี้เลยพ.ศ. 11สร้างองค์นี้ไว้ แต่พ่อใหญ่เป็นผู้สร้าง ผู้สครูสงฆ์เป็นผู้ปั้น พ่อใหญ่ก็ใส่เพิ่น นี่ก็สร้างปีเดียวกับประตูโขงนี่ไม้ปูนิ่น
35
ปี24 นี่
25 25
2524นี่แหละก็ไม้ปูนิ่น สร้างไว้ อันนี้พ่อใหญ่ก็สร้างพ.ศ. 11นี่ สร้างไว้ประจำวัดก็ดีก็เป็นแท่นตัวแท่นนั่นปักไว้เป็นองค์ที่หนึ่งทางด้านนี้ ศาลาหลังใหญ่นี่ก็บ่ได้สร้างแล้วหลวงพ่ออย่างไรพระประธานสร้างใหญ่เต็มส่วนของศาลาครับเพิ่นว่าก็ได้สร้างพระประธานขึ้นมา มีผู้บริจาคกับคุณนายน้อย บริจาค100,000 บาทเนี่ย พระศาลากับบริจาค50,000 บาท ผู้พันทิพย์แกเพื่อสื่อมีดันทั้งหนัง ต้องพาผนัง ผู้เป็นเจ้าภาพนอกจากจะทั้งบ้านทั้งเมืองช่วยกันให้ช่วยกันสร้างผู้เล็กผู้น้อย ผู้ละหมื่นผู้ละพันสองพัน นี่นะสร้างช่วยกัน ก็สำเร็จก็สมโภชไปแล้วสองครั้ง ทางทิศเหนือเป็นพระอุโบสถ บางกลางก็เป็นศาลาหลังใหญ่ ศาลาใหม่หลังใหม่ ต่อไปก็เป็นที่พักสงฆ์พักวาจารย์ทั้งด้าน มีแข่งน้ำมีหยังมีโรงครัวมีบนเตียงโศกด้าน ทางกลางไว้ ทางด้านก็มีห้องน้ำทางด้านทิศตะวันออกก็มีพระ เมมทั้งนั้นด้านเมมด้านศาลาพักญาติทางด้านเป็นสร้างพื้นที่ ต่อไปก็เป็นทางลงไปสู่ศาลาริมน้ำ ศาลาริมน้ำลงไปทางสุด ทางสุดศาลาริมน้ำมาเบิ่งท่องเที่ยวกับลูกหลานบ้านเฮา การเป็นบุญเป็นศีลก็มาเบิ่งเด้อมาเที่ยวกัน มาไปกันมาทำกัน ว่าเชิญท่านเพิ่นบ่ ที่ชมบางไหนกะ บกพร่องก็ขอโทษขออภัยน้ำเด้อ การมาทำไฟน้ำอาที่บกพร่องการเว้าการจา หรือว่าผู้เหมาะสมก็มาอ่านเพิ่นนอกสิว่าบ่แม่นดอก สุดท้ายมีหยังหลายติดตามกับ แม็กกี้ ข้องซีติดตามได้ สวัสดีครับ สวัสดี ความคิดไว้ของเขามันหอย มันเบิดบักหลายเนาะเห็นหลายตอนเนาะ
ครับ
กูเบื้องแล้วเนาะ
งบประมาณมาจากจังหวัด กับสำนักพุทธ